มีน้องๆถามเกี่ยวกับธาตุ Francium เข้ามา วันนี้เรามาพูดถึงธาตุ Francium การเป็นธาตุตัวที่ 87 ในตารางธาตุ ตัว Francium เองเป็นธาตุหมู่หนึ่งหรือเรียกว่าโลหะอัลคาไลน์นะซึ่งทำปฏิกิริยารุนแรงกับน้ำมาก อย่างที่เราเคยเห็นนะทำการทดลองในห้องปฏิบัติการนะระเบิดโซเดียมว่ารุนแรงแล้ว แต่เจ้า Francium นี่คือรุนแรงมากขึ้นอีกในหมู่หนึ่งด้วยกันนะลิเธียมนะจะเบาสุดเลยในปฏิกิริยาตามด้วยโซเดียมนะโพแทสเซียมนะรูบิเดียมซีเซียมและสุดท้ายคือ Francium คือตัวที่นะระเบิดรุนแรงที่สุดเลยถ้ามันเป็นระเบิดที่รุนแรงขนาดนี้ไอ้เจ้า Francium มีประโยชน์ยังไงน้องๆคงสงสัยกันใช่ไหมล่ะซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าไอ้เจ้า Francium เนี่ยคือเป็นธาตุกัมมันตรังสีที่นะมีประโยชน์น้อยมากคือแทบจะไม่มีประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ใดๆเลยเพราะว่ามันมีปริมาณน้อยมากในโลกใบนี้คือถ้าไปกวาดเอามาทั้งโลกนะรวมกันเลยมี Francium น้อยสุดๆและมันยังสลายตัวเร็วมากนะเพราะว่ามันมีครึ่งชีวิตเพียงแค่ 22 นาทีเท่านั้นเองทำให้เราไม่สามารถเก็บมันเอาไว้ใช้งานได้เลยแต่ถ้าถามว่ามันพอมีประโยชน์บ้างไหมเอาจริงๆมันก็พอมีประโยชน์ในแง่ของวิทยาศาสตร์บ้างตัวอย่างเช่นนำไปใช้ในการศึกษาธาตุที่มีเลขอะตอมสูงๆและยังสามารถนำไปทดลองศึกษาในเชิงของควอนตัมที่เกี่ยวข้องกับแรงดึงดูดระหว่างอิเล็กตรอนกับนะอะตอมที่มีนิวเคลียสสูงถึงมันจะฟังดูไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรก็แล้วแต่แต่ Francium จริงๆแล้วนอกจากจะไม่มีประโยชน์ยังมีอันตรายด้วยเนื่องจาก Francium เป็นธาตุกัมมันตรังสีมันจึงมีอันตรายไม่สามารถสัมผัสมันได้โดยตรงแต่ก็ไม่แน่นะในอนาคตนักวิทยาศาสตร์อาจจะหาวิธีการนำมันมาใช้ประโยชน์ได้มากกว่าในปัจจุบันนี้ใครอยากรู้เกี่ยวกับธาตุตัวไหนมีประโยชน์อย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์มาถามคุณบิ๊กนะครับ